หน้าเรามันมีความหย่อนคล้อยแล้วเหมือนเวลาออกกล้องอะบานกว่าชาวบ้าน
Linelift Amazing มาก สวัสดีค่ะทุกคนเซอร์นะคะ วันนี้เซอร์ก็มาอยู่ที่ SLC อีกแล้วนะคะ เราจะมายกกระชับกรอบหน้ากันนะคะ ด้วยเครื่อง Linelift นะคะ รู้สึกตรงนี้แบบ มันวีขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับคนที่แบบเหมือนต้องไปงานเฉพาะกิจเนี่ยอย่างเงี้ยอีก 2 วันจะมีการถ่ายแบบออกกล้องอะไรอย่างเงี้ย
โจทย์มาว่าคือขอให้แบบแก้มลดลงเนาะแล้วก็มีเวลาให้เรา2 วันแล้วก็จะค่อยๆยกลงไปอีกนะครับประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
คือเรื่องยกกระชับกรอบหน้าเนี่ยบอกเลยว่าต้องไว้ใจ SLC นะคะทุกคนเพราะว่าเขาได้รับรางวัลการันตีที่ 1 นะคะ เรื่องยกกระชับก็ปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะ คุณหมอก็จะแบบยิงให้เราแบบทันใช้งานมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะ อยากมาลิฟต์กรอบหน้านะคะ ก็อย่าลืมมากันที่ SLC เยอะๆนะคะ